แล้วยุคนี้นะครับในประเทศไทยโดยเฉพาะวัยรุ่นความจริงรุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็ใช้กันเยอะนะ
เดี๋ยวนี้ใช้กันทุกรุ่นเลยพี่เอม
สติกเกอร์ไลน์นะครับคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดเนี่ยได้มีคลิปจาก YouTube อันหนึงเป็นคลิปที่เขาบอกว่าเป็นตัวแสดงพฤติกรรม
ค่ะ
ของคนไทยที่ใช้ไลน์แล้วทำออกมาน่ารักมากดูนี่มีการยกตัวอย่างนะครับเขาบอกว่า
เพื่อนๆเคยสังเกตพฤติกรรมตัวเองตอนใช้ไลน์ไหมล่ะ
คนไทยเนี่ยจะใช้ไลน์เนี่ยมี 5 พฤติกรรม อย่างเช่นอันแรกคือตาม
ค่ะ
ไม่เคย
กระแส คือไม่ว่าจะ
5 พฤติกรรมของคนใช้
มีสติกเกอร์อะไรโหลดมาเนี่ยก็
พฤติกรรมที่
จะโหลดเก็บไว้แล้วก็ใช้ไปกับเขาหมด อันนั้นอันแรก
ใช่
อันที่ 2 รักพี่เสียดายน้องนะครับ คือประเภทที่แบบ การใช้สติกเกอร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตมาก คือต้องเลือกอันที่ถูกอกถูกใจหรือว่าตรงกับเนื้อหาที่เขาใช้กันมากที่สุด อันนี้เขาบอกเป็นประเภทที่ 2 คือพวกรักพี่เสียดายน้อง กว่าจะจิ้มได้อันนึงก็ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกซ้ายขวาหน้าหลังอะไรแบบนี้
หมุนไปหมุนมานะคะมาดูแบบที่3บ้างเขาเรียกแบบโปรพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบบสายแข็งค่ะใครจะเลือดร้อนอะไรเขียนอะไรมาเนี่ยนะ ตอบด้วยสติกเกอร์ได้หมดเลยไม่ต้องพิมพ์ข้อความแถมคนอ่านก็ยังเข้าใจแต่คนนี้ด้วยนะว่าเขาหมายความว่าอะไร
เนี่ยนะครับอันนี้เดี๋ยวฟังเสียงดีกว่า อันนี้เป็นเรื่องของประเภทพฤติกรรมที่ 2
ยังรักพี่เสียดายน้องอยู่
พวก รักพี่เสียดายน้องอ้าวเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาพากว่ายังไง
พี่เอ็มเป็นแบบนี้เปล่า
คล้ายๆคล้ายๆอ้าวเดี๋ยวไปฟังเสียงครับ
อันไหนดีวะ โอ้ยยากจังโว้ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วพฤติกรรมนี้ก็จะลงเอยด้วยการ ใช้ไม่ทัน ชีวิตคนเราก็เท่านี้แหละ พฤติกรรมที่ 3 professional พวกนี้สายแข็งครับใครเขียนอะไรมางานเข้าแค่ไหนตอบด้วยสติกเกอร์ให้เข้าใจได้หมดเอาอีกได้อีกเอาดิเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอเอาสิ เอาอีก ได้อีกเว้ยเฮ้ย มันคุยรู้เรื่องได้ไง พฤติกรรมที่ 4 พวก abstract ในขณะที่เราคุยกันแบบธรรมดาธรรมดาเรื่องเครียดปรับทุกข์อะไรกันไปเรื่อยเปื่อย มันก็จะโผล่ออกมาครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุยอยู่ทั้งนั้น abstract ยิ่งกว่าภาพของแวนโกะใครจะคุยอะไรคุยกันไป ติด พฤติกรรมที่ 5 read ไม่รักอะ เวลาคุยไลน์มันจะมีตัว read กำกับเสมอเพื่อแสดงให้เห็นว่าข้อความที่ส่งไปมีคนอ่านแล้วซึ่งไอ้ read เนี่ยถือได้ว่าเป็นฟังก์ชันที่สร้างความร้าวฉานให้กับมนุษย์โลกเลยนะครับเพราะบางประโยคที่ไลน์ไป
สติกเกอร์มากอ่ะบางทีก็จิ้มสติก
ก็เป็นประโยคหวังผลสุดๆ
อ่านแล้ว จนบางทีคนอาจจะดูabstract ก็ได้ว่าเฮ้ยอะไรวะสติกเกอร์มันมาอะไรของมันเนี่ยอะไรอย่างนี้
แล้ว read ไม่ตอบน้องเขาก็ fail แล้ว
ไม่เพราะพี่เอ็มกลัวว่าจะเจอกับพวกที่แบบเห็นว่า read แล้วทำไมไม่ตอบ
ก็ใช่ใช่กลัวแบบประเภทที่ 5 แบบนี้
กลัวคือเราเลย abstract ใส่เพราะว่ากลัวเจอห้ามาใส่เรา
ใช่เนี่ยนะครับ ก็เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะครับ เป็นจากขายหัวเราะ ซึ่งเป็นเครือการ์ตูนที่อยู่ในสังคมไทยมายาวนาน ตั้งแต่สมัยที่เป็นเล่มอ่ะขาย 5 บาท 10 บาท จนยุคที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ
ใช่
จนยุคที่อยู่ใน iPad จนล่าสุดเนี่ยมันอยู่ในไลน์เขาก็ยังตามมา สร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราอยู่เสมอ
คืออยู่กับเราเรียกว่าเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้วนะกับลายขายหัวเราะนะคะ
ใช่